บ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
สวัสดีครับอี
ดีค่ะดีใจมากเลยวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะ
สวัสดีครับ
คิดถึงคิดถึง
วันนี้
หลายชั่วโมง
<laughs> ว่าวันนี้อีฟก็มีปัญหามาแบบมาถามพี่ๆแหละว่า ในปัญหาของตัวอีฟเองหรือว่าคนที่เป็นแบบตัวแทนใหม่ๆอะค่ะเวลาที่คุยกับลูกค้าในเรื่องของพวกประวัติสุขภาพอะบางที เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ค่อยตรงกันเนาะอย่างเช่น การที่หมอบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในแง่ของการทำประกันน่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบบริษัทเขาก็ concern เหมือนกันมันก็อาจจะมีการขอยกเว้นหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้อยากจะแบบถามพี่ๆประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะว่าเนี่ยในการที่แบบคุยกับลูกค้าคุยยังไงให้เข้าใจกันเดี๋ยวเริ่มที่พี่จิตรกันเลย
อ๋อโอเค คืออย่างนี้ คืออย่างเวลาเราไปหาลูกค้าเนาะเราก็จะต้องถามลูกค้าแหละว่าเอ้ยพี่คะมีประวัติการรักษาที่ไหนไหมหรืออะไรยังไงลูกค้าบอกอ๋อไม่มีปกติพี่ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีหมอบอกไม่เป็นอะไรเลยอ่ะคำว่าไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยแหละของหมอเนี่ยแหละค่ะคือคำว่าไม่เป็นอะไรของหมอเนี่ยก็คือในเรื่องของการรักษาหรือว่าในเรื่องของ สิ่งที่เคยผ่านมาของคุณหมอเนี่ยคือไม่เป็นอะไร แต่เคยสังเกตไหมคะเวลาถ้าเราไปตรวจสุขภาพมันจะมีผลออกมาเนาะแล้วมันก็จะมี standard ว่าอ่ะสมมติเราตรวจเลือดเราจะต้องไม่เกิน1 ถึง 20สมมติเราอาจจะได้21ซึ่งมันคือไม่เป็นไรของหมอไงคือคุณไม่ต้องรักษาคุณไม่ต้องใดๆเออแต่ทางการแพทย์ มันใช่อย่างนั้นแต่ในทางประกันไม่ใช่ คือคุณอะเกิน standard หรือคุณต่ำกว่า standard นั่นหมายความว่าคุณเริ่มมีภาวะความเสี่ยงที่คุณจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
มันคือแค่ความเสี่ยงต้องอย่าลืมนะเราทำประกันเพราะว่าเราเอามาคุ้มครองความเสี่ยงถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือหนึ่งในความเสี่ยง อ่ะทีนี้เราลองมาดูว่าคำว่าไม่เป็นไรของหมอเนี่ยมันจะมีอะไรได้บ้างอ่ะอย่างสมมติพิงค์อย่างเงี้ยเคยไปเจอว่าไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะลองซิ
ค่ะของพี่เนี่ยพี่คิดว่ามีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆสำหรับตัวแทนใหม่นะน้องอีฟเช่นบางทีเวลาที่เรายิงคำถามกับลูกค้าไปก่อนที่จะทำประกัน ทั้งสองอย่างเลยนะทั้งประกันสุขภาพและประกันชีวิตหรือเงินออมทั่วไปก็ตามทุกอย่างเลยเนี่ยเวลาเรายิงคำถามไปว่า ลูกค้ามีประวัติหรือเปล่าแล้วลูกค้าตอบว่าไม่มีไม่เป็นไม่ใช่ว่าจะจบแค่นั้นได้เราควรจะ สิ่งที่เราควรถามลูกค้าคำแรกเลยเราควรถามว่าล่าสุดลูกค้าไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนมาคะ และเมื่อไหร่คะถ้าลูกค้าบอกว่าพี่ไม่เป็นพี่ไม่มีประวัติแต่ว่าอ๋อ6 เดือนที่แล้วพี่ไปมาค่ะโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้พี่ไปด้วยโรคอะไร บอกอ๋อก็ธรรมดาค่ะเป็นหวัดเป็นไข้แล้ววันที่เป็นหวัดเป็นไข้สังเกตไหมคะจะมีพยาบาลหรือคุณหมอเนี่ยขอวัดความดัน แล้ววันนั้นเนี่ยในวันที่เราป่วยจริงอยู่เราอาจจะไม่ได้มีถึงขั้นเป็นโรคประจำตัวแต่ประวัติการวัดความดันครั้งนั้นเรียกว่าเป็นประวัตินะคะ ทีนี้ก็มาดูกันเลยว่าวันนั้นน่ะคุณพี่เขาอะความดันเท่าไหร่ โอเคถ้าสมมุติว่าอายุประมาณ50กว่าๆแล้วความดัน130ขึ้นไปอาจจะไปแตะถึง140ด้วยซ้ำคุณหมอบอกไม่เป็นไร เพราะคนวัยนี้ความดันประมาณนี้ได้แต่ทางประกันได้ไหมคะพี่จิตร
แค่ตัวใหม่อ่ะไอ skill check มันอ่ะมันจะปาไปที่ไหนก็ได้ของมันเลยอะ
โอ้โหถ้าประกันเนี่ยนะ ถ้ายังอยู่ในช่วง range ถ้าเกิด135ถึง140เนี่ยปริ่มปริ่ม
ค่ะ
ก็เป็นเจอนัสเขาบอกว่าให้บิน
เนี่ยยังโอเค แต่เมื่อไหร่ที่คุณแตะ 141
แล้วก็ F ไปตรงนั้นใช่ป่ะแล้วพอเส้นมันไปถึง
อ่า
141 เมื่อไหร่นั้นคุณเริ่มเป็นไรแล้วนะ
ตรงที่ปิงก็กดอีกครั้งค้างไว้เออ
ค่ะ
อ่าหรือแม้กระทั่งค่าของน้ำตาล ค่าของน้ำตาลอะถ้าสมมติยังช่วงอายุน้อยๆเกินหนึ่ง
อืม
ไม่คือแบบว่าดันกดอีกครั้งมันจะตกเลย
เกินแค่หนึ่ง ไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่คุณ50ปุ๊บคุณเกินแค่หนึ่งอันนั้นคือคุณเป็นไรแล้ว
อารมณ์แบบนั้น
อ่านี่แหละค่ะนี่คือตัวอย่าง
อย่างลูกค้าพี่เนี่ย ที่เห็นเหมือนกันก็คือบางท่านเนี่ยเริ่มเห็นตะกอนในไตละมีการตรวจไตนะแล้วเห็นตะกอนในไตแต่คุณหมอบอกไงคะไม่เป็นอะไร
อ่า ไม่เป็นไร
เพราะตอนนี้มันไม่เป็นอะไรจริงๆมันไม่ทำให้เกิดอาการปวดไม่เกิดอาการใดๆและไม่รู้จะรักษายังไงเพราะมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นหมอก็จะบอกไม่เป็นไรแต่ทางประกันเนี่ย
โหแต่
ไม่โอเคอยู่แล้วคุณมีตะกอนในไตผู้ชายอายุเท่ากันสมมุติเป็นผู้ชายอายุ35อายุเท่ากันเนี่ยทุกคนผู้ชายทุกคนที่อายุ35คุณควรจะมี standard มาตรฐานที่เท่าเทียมกันหมดทุกคนด้วยเบี้ยประกันเท่านี้เนาะไม่งั้นก็จะถ้าหากคุณมีอะไรที่เกินกว่าคนอื่นคุณจะมาใช้เบี้ยเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นกฎหมายด้วยใช่ไหมคะพี่จิตร
แพนทอมใหม่สวยมาก แม่งเล่นจบโลกมาเลย
อันนี้
ใช่คืออย่างนี้คือการที่
ประกันอยากรับแต่กฎหมายก็
ใช่
บอกอย่างนั้นด้วยว่ารับไม่ได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกณฑ์ในการคิดเบี้ยประกันค่ะ เขาคิดมานักคณิตศาสตร์ประกันภัยคิดจากคนที่มาตรฐานคือคนที่ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้คิดจากคนที่อาจจะมีเสี่ยง 20%อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นการที่จะรับคนที่เริ่มมีความเสี่ยงเข้ามาอยู่รวมกับคนที่ไม่มีความเสี่ยงมันเป็นการไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่จะต้องมาจ่ายเบี้ยแพง
อืม
เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้
โอเค อ่าแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็ดูที่เจตนาถูกไหมคะ
อ่า อ่า ใช่ คือบางครั้งคือ
อ่าอย่าง ค่ะ
ลูกค้าเพราะคุณหมอไม่ได้บอกไง ว่าเธอเริ่มจะเป็นอันนี้แล้ว
ใช่
เออแต่ออฟไลน์
นะอะไรเงี้ย แต่ถ้า
ใช่
สวยว่ะ
ค่ามันกระโดดไปเยอะๆหมอจะเริ่มพูดว่าอ่ะให้ระวังเรื่องนี้นะให้ระวังเรื่อง
เสียงดีมากเลย
ไปปรับการกินซะนะปรับ
นี้นะ อ่า
ออกกำลังกายสักนิดนึงแต่บอกเลยนะคะว่าคุณหมอเนี่ยบอกคนไข้ทุกคนว่าไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรแต่การเขียนอะในใบประวัตินะเวลาเราไปขอมาจะเห็นว่ามีเป็นปึ้ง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 คุณหมอเขียนทุกคำ
แต่ตัวใหม่ดีเออโซโลโชว์
คือเป็นใช่ไหมคะ
เขียนทุกอย่าง ว่าค่าเท่าไหร่ใดๆๆเนี่ยแต่ว่าการสื่อสารบอกคนไข้คุณหมอจะบอกว่ามันไม่เป็นแต่มันก็ไม่เป็นจริงๆสำหรับหมอไง
อืม
แต่ว่าในทางประกันมันคือเป็นแล้วเช่นเคสที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือเคสกรณีที่ลูกค้าหลังจากทำประกันไปแล้วเป็นโรคร้ายแรงไม่ใช่ธรรมดา
อืม
พอกูกดตามไกด์ทีปุ๊บ
เช่นบิ๊กมีลูกค้าท่านหนึ่งก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ย
แม่งก็โผล่มายิงเลยเว้ย
คุณลุงท่านเนี้ยปวดท้องไปหาหมอ ก่อนทำประกันนะคะปวดท้องไปหาหมอแต่หมอก็บอกว่าดูแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ให้กลับมาให้คุณลุงกลับมาในอีก
อืม
สัปดาห์หน้าเพื่อที่จะมาขอส่องกล้องดูว่ามีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าคุณลุงยุ่งมากก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้กลับไปขอไม่ได้กลับไปส่องไม่ได้กลับไปตรวจแต่ว่ามันทำประกันกับเราก่อน มาทำกับเราก่อนปุ๊บกลายเป็นว่าหลังจากนั้นแค่3
อืม
เดือนคุณลุงคนนี้ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้ แบบนี้พี่จิตรคิดว่าประกัน
โอ้
จะยังไงเอ่ย อ่า
อ่ะ ถ้าเกิดเจอเคสถ้าเจอเคสประมาณเนี้ยประกันต้องตรวจสอบแล้ว
ถูกไหม
ว่าก่อนหน้าเนี้ยคือการที่คนจะเป็นมะเร็งลำไส้
อ่าถูก
คือบางครั้งมันอาจจะเป็นฉุกเฉินโดยที่เขาไม่รู้แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่คือจะต้องมีอะไรมานิดนึงก่อน
ใช่
โดยที่เขาเองข้อหนึ่งอาจจะไม่รู้ข้อที่สองรู้แต่ว่าคิดว่ามันไม่เป็นไรไง
อืมอืม
เพราะมันยังไม่ได้แสดงอาการไง
ถูก
เพราะฉะนั้น
แต่ตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นประเด็นนะเป็นประเด็นนะ
อ่ะ ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเราควรจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ลูกค้าฟัง ลูกค้าจะได้พอเข้าใจและสื่อสารกับเราเข้าใจว่าอ๋อคำว่ามีประวัติหรือไม่มีประวัติในทางประกันของเราเนี่ยคือยังไงบ้าง
อืม อืม
เวลาที่เกิดอะไรขึ้นลูกค้าจะได้ทราบว่าอ๋อสาเหตุมันคือแบบนี้แบบนี้ ถูกไหมทะเลาะกันให้เสร็จไปก่อนเลยคุยกันให้เสร็จไปู
อ่า ถ ก
ก่อนดีกว่าที่จะมาเป็นอะไรกันทีหลังเข้าใจผิดกันทีหลัง
อ่า
ก็คือ
นะ
อ่า
ถามเขาตรงๆไปเลยว่าเข้าโรงพยาบาลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เข้าด้วยโรคอะไร
ใช่ ใช่
ถามแบบว่า
แล้วก็เล่าเคสเหล่านี้เล่าเคสเหล่านี้ให้ลูกค้าฟัง
อืม
ว่าถ้าหากเกิดกรณีอย่างนี้ยังไงลูกค้าจะเริ่มคิดได้เลยค่ะเวลาทุกครั้งที่พี่เล่าเคสให้ลูกค้าฟังก็อ๋อพี่คิดได้เออวันนั้นน่ะรู้สึกว่าพี่ไปโรงพยาบาลนั้นแล้วหมอเออเหมือนจะอย่างนี้อย่างนี้ลูกค้าจะเริ่มคิดได้ละ
แล้วก็
อ่า
เราก็จะเห็นไหมพี่ตรงนั้นน่ะไอ้จุดนั้นที่พี่คิดนึกได้วันนั้นที่พี่ไปตรวจมันอาจจะมีปัญหาได้นะคะแต่บอกเราตามตรงถูกต้องแล้วเพราะบริษัทเขาดูเจตนาถ้าเราไม่ได้มีลูกค้าไม่ได้มีเจตนาปกปิดอ่ะยังไงเราก็อาจจะคุยกันได้ นะคะ
อืมใช่
ของมุกเป็นไงมุกคิดว่า
โอ้เจอเคสแบบพี่พิงค์เลยค่ะก็คือเนี่ยต้องคุยกันตั้งแต่แรกทะเลาะกันให้จบเลยค่ะเวลาเคลมจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่เสียความรู้สึกทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวแทนด้วยค่ะ
มุกมีไหม อืม อืม อืม
เนอะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างสมมุติเวลาเราจะไปถามลูกค้าเนาะแทนที่เราจะถามว่าพี่มีความดันไหมถามเขาว่าพี่คะหลังสุดความดันเท่าไหร่
โอเค อืม
อ่าใช่
อืมใช่
อ่าเพราะ
เลย
ปัญหาเลย
ฉะนั้นเพราะบางครั้งอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่พิมพ์ยกว่าอ่ะพี่130กว่าถึง140เนี่ยคือสูงหรือต่ำหรืออะไรใดๆเงี้ยซึ่งบางครั้งอ่ะลูกค้าก็บอกหมอบอกว่าไม่เป็นไรแต่เรารู้แล้วนี่ว่าลูกค้าเกิน140นั่นคือคุณแนวโน้มความดันสูงแต่หมอก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร
อืม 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 ใช่
ใช่เลย
อ่า
ขอก็จะคร่าวๆเนาะอิมเนาะเออก็แบบว่าเรา
โอเคมาเคลียร์เนาะ
เคลียร์กันตั้งแต่
ครับ
เออเออ
แรกแบบนี้นะคะ
ใช่
อ่า
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้าแล้วเราค่อยมาคุยกันรายละเอียดให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้เพราะจริงๆอ่ะ
ใช่เลย
คือประสบการณ์พวกเรามันโคตรเยอะเนาะจะให้มันมาจบในแบบภายใน5 นาที10 นาทีคงไม่ได้แล้วแหละ
ครับ
ได้ค่ะ
เออ
อ่าอ่า
แล้วงั้นเจอกันในคลิปหน้านะค
ได้ครับ
ที่ค่ะ
ะทุกคน
โอเค
ครับ
ค่ะ
อ่า
สวัสดี
ค่ะ
ได้คร
ค่ะ
บายบาย
ับ สวัสดีครับ